สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Disney Plus มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Mandalorian ซีซั่นสอง มนุษย์ดาวมฤตยู ตอนที่สี่ สำหรับในเรื่องนะครับ แมนโด้กำลังนำอสูรน้อยไปยังดาวเป้าหมาย แต่ด้วยสภาพยานรบที่ใกล้พัง แมนโด้และอสูรน้อยจึงช่วยกันซ่อมยาน แต่ทั้งสองซ่อมยานไม่ได้ แมนโด้จึงบอกอสูรน้อยว่าเราจะแวะไปเนวาโรอีกครั้งเพื่อซ่อมยาน เขาจึงขับยานไป ขณะนั้นเอง คาร่า ซึ่งเป็นนักรบสาวที่เคยร่วมงานกับแมนโด้ เธอกำลังทำภารกิจโดยการบุกเข้าไปชิงสินค้าจากโจรที่ขโมยมา และนำส่งคืนเจ้าของ ซึ่งระหว่างนั้น เธอได้พบกับสัตว์ตัวหนึ่ง เธอจึงให้อาหารไป เมื่อแมนโด้มาถึงดาวเนวาโร เขาได้รับการต้อนรับจากกริฟและคาร่า ซึ่งทั้งสองอาศัยอยู่ในดาวนี้ กริฟเข้าไปอุ้มอสูรน้อย และเล่นกับอสูรน้อย แมนโด้จึงบอกให้ทั้งสองช่วยหาคนมาซ่อมยานให้หน่อย กริฟจึงสั่งให้ลูกน้องซ่อมยานของแมนโด้ ทั้งสองจึงนำแมนโด้และอสูรน้อยไปตึกแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเข้าไป พบว่าเป็นโรงเรียนสอนเด็กๆ กริฟจึงนำอสูรน้อยฝากไว้ที่โรงเรียน ตอนแรกแมนโด้ห้ามไว้ เพราะกลัวมีใครชิงอสูรน้อยไป แต่กริฟบอกว่าที่พวกเราจะไปกัน เด็กไม่ควรไปเห็น กริฟและคาร่าบอกว่าการซ่อมยานต้องใช้เวลา พวกเขาเลยขอแมนโด้ช่วยทำภารกิจหนึ่ง แมนโด้จึงถามว่าภารกิจอะไร คาร่าจึงเล่าให้ฟังว่าที่ดาวแห่งนี้ตอนนี้ยังไม่ปลอดภัยกับพวกจักรวรรดิ เพราะยังมีฐานทัพทหารเก่าอยู่ ต้องจัดการระเบิด ดาวดวงนี้จะได้ปลอดภัย เพราะภายในฐานทัพดังกล่าวมีอาวุธหนักจำนวนมาก กลัวว่าเกิดการแย่งชิงกัน ทำให้ดาวดวงนี้วุ่นวาย แมนโด้จึงถามว่าฐานทัพอยู่ไหน กรีฟจึงสั่งให้มนุษย์ปลาซึ่งเป็นลูกน้องของกรีฟขับรถไปส่งหน้าฐานทัพ แมนโด กรีฟ คาร่า และมนุษย์ปลาจอดรถอยู่หน้าฐานทัพทหาร ทั้งหมดจึงใช้ให้มนุษย์ปลาเจาะประตูเข้าไป แมนโดมองไปข้างบน เห็นอะไรแปลกๆ จึงบินไปดู ทันใดนั้น แมนโดโยนทหารลงมา ทั้งสามที่เจาะประตูได้ รีบเข้าไป และไปเจอกับแมนโดข้างบน ทั้งสี่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในฐานทัพ เพื่อเข้าไปยังแกนพลังงานของกองทัพ แล้วระเบิดจะทำให้ฐานทัพถูกทำลาย ทั้งสี่สามารถเข้าไปยังห้องควบคุมกล้องวงจรปิดได้ ทั้งสี่จึงรู้ว่าแกนพลังงานอยู่ไหน ทั้งสี่จึงเดินไปเจอห้องแกนพลังงาน มนุษย์ปลาจึงกดปุ่มสั่งให้แกนพลังงานระเบิดตัวเอง ซึ่งมีเวลาหนีประมาณสิบนาที เมื่อกดปุ่มคำสั่งเรียบร้อย ทั้งสี่จึงหนีไป แต่ระหว่างทาง ทั้งสี่ได้ปะทะกับทหารในกองทัพ จนได้เข้าไปในห้องแลบ มนุษย์ปลาจึงดูว่าแลบนี้ทำการทดลองอะไร จึงได้ข้อมูลมาว่า พวกจักรวรรดิกำลังทดลองมนุษย์โดยใช้ตัวอย่างเลือด แต่ผลการทดลองไม่สำเร็จ แมนโด้ได้ยินดังนั้นจึงปลีกตัวออกมา และกลับไปยังเมืองเพื่อรับตัวอสูรน้อย ทั้งสามจึงรีบหนีออกจากกองทัพ และได้ปะทะกับทหารหลายนาย จนทั้งสามต้านไม่ไหว คาร่าเห็นยานรบจึงรีบเข้าไปลองขับดู เพราะว่ายังใช้งานได้ เธอจึงรับอีกสองคนขึ้นมาแล้วขับหนีไป คาร่าขับหนีกลับไปที่เมือง ส่วนกริฟประจำที่ตำแหน่งปืน และยิงทำลายทหารที่ตามมา จนทหารที่ขับสปีดไบค์ตามมาถูกฆ่าตายทั้งหมด หลังจากที่พวกเขาคิดว่ารอดแล้ว ทหารที่ขับยานรบตามพวกเขามาติดๆ ทั้งสามต่อสู้สุดความสามารถ แต่ไม่สามารถสู้ได้ ขณะที่ทั้งสามจะถูกยิง แมนโด้ขับยานรบมาช่วยไว้ได้ทัน และจัดการยานรบของทหารได้ทั้งหมด ทั้งสามจึงถึงเมืองอย่างปลอดภัย กริฟจึงวิทยุหาแมนโด้ว่าเขาขอเลี้ยงสักมื้อ เพราะแมนโด้ช่วยชีวิตพวกเขาไว้ แมนโด้จึงบอกว่าเขาต้องรีบไปส่งตัวอสูรน้อย คิดซะว่าเป็นค่าซ่อมยานแล้วกัน แมนโด้จึงแยกออกไป ระหว่างนั้นเอง ลูกน้องของกริฟที่ซ่อมยานแมนโด้ได้วิทยุหาทหารจักรวรรดิว่า ได้ติดตั้งเครื่องติดตามที่ยานรบของแมนโด้แล้ว ทหารคนดังกล่าวจึงไปรายงานเรื่องนี้แก่กีดอน กีดอนจึงบอกว่าเขาพร้อมแล้ว จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่สี่ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนนี้สนุกมากครับ แมนโด้ขับยานเก่งมากๆ และฉากอสูรน้อยทำได้น่ารักมากครับ ผ่านไปครึ่งซีซั่นแล้วนะครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ